ไปไหนนั่นน่ะไปไหนขึ้นมา เอา เอาเอาเอาตายตายมีนาตายตาย ตาย <laughs> มาแม่ มาแม่ทำอะไรทำอะไร มีความสุข ขึ้นมา ขึ้นมา เอาหมุนหมุน เอาขึ้นตรงไหนมาเนี่ยเอา มาเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย มา มาเนี่ยลูก โดดมั่วโดดมั่วเนี่ยละโดดมั่วเป็นไงตกน้ำขี้ตมปอมแปมเลย นี่ <laughs> ได้ผลได้ผล เอามาอื้ออีกยะ สโนลงไปเล่นบ่ได้ได้ลูกพุ่นน่ะ ฝนตกคืนเดียวเห็นบ่น้ำเต็มเลยเป็นเป็นขี้ตมลงบ่ได้ละ ผิดหวังแล้ว ผิดหวังแล้วไปทางไหนดี เป็นไงตกขี้ตมอ่ะหืม